ส่วนทุกวันศุกร์ฮะเรามีนัดกับน้องเฮสแมนใช่ไหมฮะแล้วน้องเฮสแมนมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะพาไปหาของอร่อยมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็น้องลูกปัดด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่พี่แบงค์ ถูกค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวไปไหมคะเอสแมน
ครับ
อยากจะทานก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ คุณผู้ชมนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณย้อนยุคที่จะต้องไปนั่งทานอยู่ใต้ถุนบ้านทรงไทยค่ะร้านนี้อยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
ครับ
บรรยากาศแบบโบราณย้อนยุคจริง ๆ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ได้ทั้งน้ำใสน้ำข้นอยากทานอะไร เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาจัดให้ค่ะ น้ำซุปที่ร้านนี้นะคะเขาเข้มข้นหอม อร่อยแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนอกจากนี้ยังมีน้ำเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ
ครับ
อย่างเก๊กฮวย แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบเหมาะเลยค่ะที่จะทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เพราะว่ามันชื่นใจเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้ ส่วนบนบ้านไม้ทรงไทยนะคะ ก็เปิดให้เข้าชมภายในนั้นมีข้าวของโบราณมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีรูปภาพของบรรพบุรุษพร้อมประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ เจ้าของบ้านคือคุณขจรศักดิ์อ้อสุวรรณสืบเชื้อสายมาจากเจ้าพญามรทิราชานราธิบดี มาตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่บอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านในแบงค์เดิมทีคุณขจรศักดิ์นั้นเป็นพนักงานธนาคารค่ะทำงานอยู่ที่กรุงเทพมา สิบห้า ปี แล้วก็ตัดสินใจมาใช้ชีวิตดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากแล้วนะคะ ก็เป็นการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ แล้วก็ให้คนเนี่ยเข้ามาชมบ้านทรงไทยที่เป็นสิ่งที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะ ใครสนใจแวะไปชมกันได้นะคะ ไปทานกันได้ด้วย เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะคะ โทรโทรสอบถามได้ที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด สี่ นั่นเองค่ะ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านนายแบงค์นะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แบงค์คนนี้ไหมไม่ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ค่ะเขาเป็นพนักงานธนาคารนะคะ
คนละแบงค์คนละแบงค์นะฮะ
ใช่ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ